เด็กหญิง นิยาย
ในฐานะภรรยาเอก บทที่ 9ในสายตาฉิงเหวินฟู่แม้รูปโฉมของสตรีสองนางจะไม่หนีห่างกันทว่าภายในนั้นแตกต่างกันลิบลับ หลันชิงเป็นพ่อค้าย่อมมีสายตาแหลมคม เหตุใดจึงไม่รู้คุณค่าของในมือตัวเอง ไปคว้าเอาก้อนกรวดมาไว้ข้างหยกน้ำงามทำไมกัน ฉิงเหวินฟู่หันไปพยักหน้าให้คนสนิท อี้จิงเข้าใจความหมายของผู้เป็นนาย จึงถอยออกไปยืนเฝ้าด้านนอกเรือนอย่างรู้หน้าที่ สายตาก็จ้องมองพลางนึกแปลกใจไม่น้อย คุณชายของเขาปกติไร้น้ำใจ อีกทั้งยังมีสายเลือดพ่อค้าในตัวเข้มข้น ไม่มีทางยอมช่วยเหลือผู้ใดเปล่าๆเป็นแน่ กับสตรีนั้นยิ่งแล้วใหญ่ ทั้งเย็นชาไร้ไมตรี และไม่เคยคิดอ่อนข้อให้สักนิด แล้วไฉนจึงยอมช่วยเหลือหลันฮูหยินครั้งแล้วครั้งเล่ากัน หรือเพราะนายท่านหลันนั้นเป็นสหายในวงการเดียวกัน จึงต้องดูแลภรรยาของอีกฝ่ายด้วย แน่นอนว่าข้อนี้อี้จิงหาได้เชื่อไม่ เจ้านายของเขาหรือจะช่วยอีกฝ่าย เพียงเพราะเรื่องนี้ ไหนจะอาการประหลาดที่จู่ๆก็ออกมาเดินเมียงมองเรือนของผู้อื่นยามวิกาลนี่อีกด้วย เห็นแบบนี้ต่อให้อี้จิงโง่แสนโง่ก็ยังพอดูออกว่าเจ้านายของตนกำลังตกหลุมรัก ทว่าน่าเสียดายพบหญิงงามต้องตาเมื่อสาย นวลนางนั้นมีคู่หมายเสียแล้ว เสี่ยวอิงกับเสี่ยวหยวนฟังจากปากเจ้านายแล้ว ให้รู้สึกคับแค้นใจแทนสุนัขแซ่ซูผู้นี้ ข่มเหงกันเกินไปแล้ว สาวใช้ตัวน้อยจัดการช่วยเจ้านายเปลี่ยนชุดอย่างว่องไว พวกนางเห็นหน้าท้องเขียวช้ำ แล้วก็แทบน้ำตาร่วง ก่อนจะหันมาพยักหน้าเป็นสัญญาณให้กัน เสี่ยวหยวนก้าวเข้าไปปรนนิบัติทายาให้ผู้เป็นนาย โดยไม่ได้เอ่ยปากอะไร ส่วนเสี่ยวอิงเดินมายังร่างหมดสภาพของคุณชายซูพลางออกแรงลากอีกฝ่ายออกมานอกห้องนอนช้าๆ อย่าเห็นว่าเสี่ยวอิงเป็นเพียงเด็กสาวร่างเล็ก แม้นางจะมีอายุแค่ 16 ปี ทว่าเรี่ยวแรงนั้นพอๆกับบุรุษเลยทีเดียว ไม่นาน อี้จิงที่อยู่ข้างนอกก็เห็นคุณชายซูถูกลากออกมาอย่างสบายๆ ยังไม่ทันที่บ่าวหนุ่มจะถามอีกฝ่ายเพื่อช่วยเหลือ สาวน้อยหน้าตาจิ้มลิ้มผู้นั้นก็พลันทิ้งร่างที่ตนลากมาลงบนพื้นอย่างแรง อี้จิงมองแล้วยังไม่แปลกใจอะไร เขารู้ดีว่านางคงโกรธแค้นแทนนายหญิงของตัวเองทว่าอีกฝ่ายกลับมิได้หยุดแค่นั้น เท้าเปลือยเปล่าเตะใส่จุดอ่อนของบุรุษที่นอนอยู่บนพื้นอย่างเหมาะเหม็ง เสียงดังขึ้นพร้อมกับตัวของคุณชายรองที่กระตุกเฮือกอย่างไร้เสียงร้อง หลังจากนั้นนางก็ทั้งเตะทั้งเหยียบอีกฝ่าย เหนื่อยหอบจนตัวโยน แล้วค่อยสะบัดหน้าเดินกลับไปหาเจ้านายในห้อง ก่อนที่เสียงพูดคุยสดใสจะดังลอดออกมา โดยที่ไม่ได้หันมามองทางเขาแม้แต่น้อย ชั่วขณะนั้น อี้จิงพลันสถานวาบ มือหนาลอบกุมความเป็นชายของตัวเองไว้อย่างหวงแหน ใบหน้าซีดเผือด และแววตาหวาดหวั่นด้วยความสยดสยอง ขนาดสาวใช้ยังน่ากลัวเยี่ยงนี้ แล้วหลันฮูหยินผู้นั้นจะขนาดไหน เจ้าคุณชายรองสกุลซูนั่น ช่างไม่กลัวตายเอาเสียเลย ว่าแต่คุณชาย เมื่อใดท่านจะกลับมาขอรับ ยามเหม่ามาเยือน รอบด้านเริ่มสว่างรำไร แววเสียงสกุณาขับขาน แสงสีส้มสาดส่องตรงขอบฟ้า ไล่สีสว่างขึ้นเรื่อยๆ ร่างสูงในอาภรณ์สีดำตัวยาว ก้าวผ่านสวนดอกไม้ละลานตา ขาเรียวเหยียบย่างเข้าสู่ด้านในตัวเรือน สายตามองตรงไปยังประตูห้องนอนเขม็งที่หน้าห้องมีร่างสาวใช้คนสนิทของอินหานอยู่สองคน พวกนางมองบุรุษผู้มา พร้อมกลิ่นอายเย็นชาด้วยสายตาตื่นตระหนก แต่ยังคงพยายามทำหน้าที่ขัดขวางอีกฝ่ายไว้ หลีกไป ข้ามีธุระต้องคุยกับคนข้างใน ไม่มีเวลามาวุ่นวายกับพวกเจ้าหรอก ฉิงเหวินฟู่เอ่ย ขณะที่ดวงตาฉายความหงุดหงิด เขาไม่ใช่คนรักหยกถนอมบุปผาก็จริง แต่การจะให้ทำร้ายสตรีนั้น หาใช่นิสัยไม่ เพราะเหตุการณ์ที่เรือนรับรองของอินซือเมื่อครู่ พาให้อารมณ์ขุ่นมัวมิใช่น้อย การแสดงออกในยามนี้จึงดุดันและแฝงแววข่มขวัญยิ่ง จงเหมยกับจงหมิงมองหน้ากัน ดวงตามีแววตกใจพาดผ่าน ไฉนคุณชายฉิงผู้นี้จึงพูดเหมือนรู้ว่าในท่านหลันอยู่ด้านในกันเล่า คุณชายโปรดรั้งเท้า คุณหนูของพวกเรากำลังพักผ่อนอยู่ในห้อง ชายหญิงมิอาจใกล้ชิดจนเกินงาม ขอท่านโปรดให้เกียรติด้วย เป็นจงเหมยที่เอ่ยปากขึ้น นางไม่รู้ว่าอีกฝ่ายทราบอะไรมา แต่ถ้าใครรู้ว่าคุณหนูร่วมห้องกับนายท่านหลันก่อนแต่งเข้าเยี่ยงนี้ ชื่อเสียงย่อมหาชิ้นดีมิได้เป็นแน่ ดวงตาคมหรี่ลง พร้อมรอยยิ้มหยัน เขาปลายตามองไปยังรองเท้าบุรุษตรงมุมห้องอยู่แวบหนึ่ง แล้วจึงหันมาจ้องหน้าสาวใช้ที่ยืนขวางด้วยสายตาเหยียดหยัน ชายหญิงมิอาจใกล้ชิด แต่ลากสามีของพี่สาวมาร่วมห้องได้อย่างนั้นหรือ คุณหนูที่ล่อลวงบุรุษให้ร่วมหอโดยที่ยังไม่แต่งงาน ยังจะต้องการรักษาเกียรติตัวเองอีกหรือ ช่างน่าขันและน่าสมเพชสิ้นดี สตรีเช่นนี้ให้รับเป็นสาวใช้อุ่นเตียง เขายังนึกรังเกียจเลย จงเหมยเห็นอีกฝ่ายจ้องมองมาที่ตนเขม็ง ใบหน้าของสาวใช้วัยสะพรั่งก็พลันแดงก่ำ นางอยู่ในจวนเสนาบดี ใจก็คิดเพ้อฝันถึงบุรุษรูปงามอยู่แล้ว พอมาเจอคุณชายฉิงที่ดูดีเกินผู้ชายในฝัน จึงเกิดความรู้สึกหวานล้ำในอก ฉิงเหวินฟู่มองคนตรงหน้าอย่างงุนงง จู่ๆอีกฝ่ายก็ทำท่าสะบัดสะบิ้ง ทั้งยังใบหน้าแดงก่ำกับดวงตาฉ่ำวาวที่ฉายแววทอดสะพาน เขาก็พลันชักฝีเท้าถอยห่างมาหนึ่งก้าวทันที น่ารังเกียจทั้งนายและบ่าว เดิมทีฉิงเหวินฟู่ก็หาใช่คนถนอมหญิงงามไม่ เมื่อจงเหมยทำท่าว่าจะก้าวล้ำเส้น จึงถูกบุรุษผู้หวงเนื้อหวงตัวสะบัดฝ่ามือใส่ทันควัน นางกระเด็นไปหาจงหมิงที่ยืนมองเหตุการณ์ตาค้าง แล้วพากันล้มหงายหลัง พลางส่งเสียงร้องโอดโอยกันทั้งคู่ ร่างสูงไม่คิดใส่ใจ ก้าวผ่านสาวใช้ทั้งสอง พลางยกเท้าถีบประตูเข้าไปทันที โดยที่อีกฝ่ายไม่ทันได้เอ่ยคำพูดห้ามปรามด้วยซ้ำ ดวงตาคมกวาดมองสภาพรอบห้องที่เพียงแค่เห็นก็พอเดาออกว่าผู้ที่อยู่บนเตียงนั้นผ่านมรสุมมาหนักหนาขนาดไหน โดยเฉพาะเจ้าของเอี้ยมสีอ่อนที่หล่นอยู่ข้างๆนั่น เสียงหวีดร้องปลุกให้หนึ่งในสองที่หลับไหลอยู่ลืมตาปริบๆก่อนจะกรีดร้องเสียงหลง ยามที่เห็นใบหน้าหล่อเหลาดุดันของแขกผู้ไม่ได้รับเชิญ หุบปาก เสียงตวาดเย็นชา ฉิงเหวินฟู่ไม่สนใจสตรีที่กรีดร้อง พลางยกผ้าห่มขึ้นปิดบังร่างกายตรงหน้า ทว่ากลับหันไปมองที่ร่างสูงของบุรุษรูปงามที่อยู่อีกฟากแทน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเสียงแสบแก้วหูของอินหาน หรือเป็นเพราะสายตาเคร่งขรึมชวนให้อึดอัดของฉิงเหวินฟู่ที่ทำให้ชายหนุ่มค่อยๆลืมตาขึ้นมา เหวินฟู่ อีกฝ่ายพึมพำชื่อสหายในวงการ ดวงตาคู่คมหรี่ลงเพื่อปรับให้ชินกับแสง ก่อนจะมาหยุดยั้งร่างสตรีที่กรีดร้องอยู่ใต้ผ้าห่มข้างกายอย่างตกตะลึง น้องอินหาน ความเงียบจึงบังเกิด ดวงตาสองคู่สบประสานกัน โดยไร้คำเอื้อนเอ่ย ฉิงเหวินฟู่ขมวดคิ้วดกดำ พลางเอ่ยวาจาเย็นชา เพียงประโยคสั้นๆ ข้าคบหากับเจ้ามาหลายปี แม้ไม่สนิทสนม แต่ก็รู้จักกันมานานมาก ไม่คิดว่าเจ้าจะทำตัวเช่นนี้เลยหลันชิง หากยังมีความเป็นลูกผู้ชาย ก็รีบแต่งตัวไปหาฮูหยินของเจ้าเสีย กล่าวจบ ร่างสูงก็หันหลังเดินกลับ ดวงตาฉายแววดูแคลนอย่างเห็นได้ชัด ลูกไม้เช่นยาปลุกกำหนัดเด็กเล่นพวกนี้ หลันชิงยังจะอุตส่าห์ตกหลุมพรางได้อีกนะ เมื่อร่างในอาภรณ์สีดำก้าวเดินจากมา ขบวนผู้คนกลุ่มหนึ่งก็สวนเข้าไป มุมปากได้รูปหยักยิ้มหน้ามอง อันนี้ถือว่าเขาช่วยระบายแทนใครบางคนก็แล้วกัน ก่อนจะมาที่เรือนรับรองของคุณหนูอินผู้นี้ เขาสั่งให้คนของตัวเองไปพาแขกที่ยังพอเหลืออยู่มาที่นี่ก่อนแล้ว และอีกฝ่ายก็มิได้ทำให้ผิดหวังเลยจริงๆ ยามเดินห่างจากเรือนมาได้ไม่นาน หูก็พลันได้ยินเสียงกรีดร้องของสตรีและเสียงอุทานของผู้คนหลายเสียง ดูท่าว่าคุณหนูอินคงไม่ต้องกลัวว่าหลันชิงจะไม่รับเป็นอนุแล้วกระมัง ฉิงเหวินฟู่พลันส่ายหน้า เดิมทีนางแค่หวังใช้เขามาเป็นพยาน แต่พอรู้ว่าอีกฝ่ายคิดสิ่งใด ก็อดไม่ได้ที่จะทำให้โดยไม่ต้องการค่าตอบแทน คิดพลางหยุดยืนมองฟ้าแล้วให้ขันตนเองในใจ ช่างใจง่ายเสียจริง อินซือยังคงไม่ลงจากเตียง ดวงตาของนางแดงก่ำมีท่าทางหวาดกลัวจนน่าสงสารอย่างบอกไม่ถูก โดยมีสามีนั่งโอบกอดปลอบประโลม หลันชิงที่เพิ่งผละจากเรื่องราวของตนกับอินหานมาได้นั้น ให้รู้สึกผิดยิ่งนัก เขากอดร่างเล็กของภรรยาเอาไว้แน่น ดวงตาฉายแววเสียใจ เมื่อเห็นอีกฝ่ายเอาแต่นิ่งเงียบไม่ตีโพยตีพาย นายท่านหลันก็ยิ่งรู้สึกว่าตนเองช่างแย่นัก มันจะไม่มีเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นอีก ชายหนุ่มรัดร่างเล็กไว้แน่นทว่าคนในวงแขนกลับมิได้รู้สึกซาบซึ้งตรึงใจ ดวงตาสีนิลยังคงเรียบเฉยเช่นวันวาน มีเพียงสิ่งหนึ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมา นั่นคือความเย็นชาอันแข็งกร้าวที่ไม่เคยแสดงออกให้เห็น นางมิได้ปริปากจะเอาความใดๆ แต่ปล่อยให้เขาเป็นผู้จัดการทุกสิ่ง ไม่ได้ตีโพยตีพายเกี่ยวกับเรื่องอินหานที่หลายคนซุบซิบนินทา อีกทั้งไม่เอ่ยตัดพ้อต่อว่าอะไรทั้งสิ้น เพราะนางกำลังวางแผน อินซือรู้ดีว่าตนเองนั้นหาใช่ฝ่ายได้เปรียบ ต่อให้โวยวายเอาผิดหลันชิง เรื่องซูเจียน นอกจากจะไม่ได้อะไรกลับมา นางยังอาจได้ติดร่างแหไปกับอีกฝ่ายด้วย เพราะจุดจบภรรยาที่มีชู้ ไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่ ก็จบอยู่ที่กรงขังถ่วงน้ำอยู่ดี ส่วนเรื่องอินหาน การรับอนุเป็นเรื่องปกติของบุรุษ หากนางเอ่ยคำคัดค้าน อย่าว่าแต่สกุลหลันจะมีข้อติด่าให้ด่างพร้อย ผู้คนทั่วไปก็ยังจะประณามว่านางใจแคบขี้อิจฉาริษยา แน่นอนว่าอินซือย่อมไม่ยอมแบกรับสิ่งเหล่านี้แน่ แต่คนที่จะทำให้นางได้อิสระคือหลันชิง ไม่ช้าก็เร็ว เขาจะต้องยอมปล่อยมือนาง ร่างบางนั่งนิ่งบนโต๊ะหินในศาลารับลม ข้างกายนางมีทั้งเสี่ยวอิงและเสี่ยวหยวนคอยปรนนิบัติ สาวใช้ทั้งสองพัดวี พลางป้อนขนมมิได้ขาด หูหยินเจ้าคะ ทำไมท่านไม่ไปดูเรื่องในท่าน ตัดสินโทษคนแซ่ซูนั่นเล่า เสี่ยวอิงถามผู้เป็นนายอย่างอดไม่ได้ นางยังนึกตำหนิตัวเองว่าทำไมวันนั้นไม่เตะคนชั่วนั่นอีกสักหลายๆที ไม่จำเป็น จะลงโทษหนักหรือเบา ก็อยู่ที่นายท่านแล้ว แม้จะตอบเช่นนั้นทว่าแววตากลับแฝงเป็นความเยือกเย็น เสี่ยวอิงพลันหนาววูบในใจ ปกติหูหยินของนางก็มีความเฉียบขาดในท่าทีอยู่แล้ว แต่วันนี้กลับเปล่งประกายคมกริบ ราวกับดาบเล่มหนึ่งเลยทีเดียว หวินซือยิ้มพรายบนใบหน้างาม รู้ดีแก่ใจว่าต่อให้หลันชิงโกรธสักเพียงไหน ซูเจียนก็จะยังคงมีชีวิตอยู่ดี ต่อให้เขาพูดจาเอาใจนางเท่าใด อีกฝ่ายก็ไม่ตัดใจสังหารคนแซ่ซูนั่นเป็นแน่ เช่นนั้นนางก็จะรอรอวันที่จะได้ใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้ ดวงหน้าเล็กเงยขึ้นมองสบตากับผู้มาใหม่ วันนี้อีกฝ่ายมิได้อยู่ในอาภรณ์สีดำเช่นทุกครั้ง ทว่าสีม่วงเคร่งขรึมกลับส่งเสริมให้รูปลักษณ์สง่างามยิ่งขึ้น ร่างสูงก้าวเข้ามานั่งตรงข้าม โดยไม่รอคำอนุญาต แต่ท่าทีผ่าเผยนั้นกลับมิได้ชวนให้นึกรังเกียจ นางส่งยิ้มบางให้เขา ก่อนจะเป็นฝ่ายเอ่ยวาจาขึ้นก่อน เมื่อวาน เพราะข้าตระหนกจนลืมตัว จึงไม่ได้ขอบคุณท่านที่ช่วยเหลือ น่าขายหน้ายิ่งนัก หวังว่าคุณชายฉิงจะไม่ถือสานะเจ้าคะ ฉิงเหวินฟู่ขมวดคิ้วเล็กน้อย ท่าทางของคนตรงหน้าวันนี้แตกต่างไปจากวันวาน ราวกับว่าละทิ้งความเชื่อใจผู้อื่นไปแล้วกระนั้น นี่นางกำลังปิดกั้นตัวเองสินะ อย่าได้เกรงใจที่ข้าช่วยเหลือฮูหยิน หาได้คิดหวังคำขอบคุณ เสียงตอบเฉยชาผิดกับความในใจลิบลับทว่าหวินซือนั้นไม่ล่วงรู้ นางย่อมไม่คิดจะต่อความยาวให้มากเรื่อง จึงหันไปมองสาวใช้ของตน เสี่ยวอิงเข้าใจเจตนาของผู้เป็นนายทันที ร่างเล็กจึงผละมายืนมองต้นทางอย่างแข็งขัน ข้ามีเรื่องจะบอกเจ้า เดิมทีฉิงเหวินฟู่ไม่ได้คิดจะกระทำตนเป็นพ่อพระ เขาแค่ไม่อาจทนมองนางที่หมดความเชื่อมั่นในตัวผู้อื่นได้ หลันชิง สามีของเจ้าไม่ได้นอกใจ แต่เขาถูกวางยาเมาไม้ ยาเมาไม้เป็นยาปลุกกำหนัดที่แพร่หลายในหมู่นางลม บุรุษที่มีประสบการณ์น้อยคนนักจะไม่รู้จักมัน ด้วยเหตุนี้เมื่อวานเพียงได้กลิ่นจางๆ ที่ลอยอวนอยู่ในห้อง ฉิงเหวินฟู่จึงรับรู้ได้ในทันที ข้ามีข้อเสนอแลกเปลี่ยน อยากขอความช่วยเหลือจากท่าน หวินซือไม่สนใจคำบอกเล่าของเขา นางมองมือเรียวราวกับหยกที่ถือถ้วยชาขึ้นจิบอย่างเหม่อลอย บางคนมีเสน่ห์เฉพาะที่ และเสน่ห์ของคุณชายฉิงผู้นี้ก็คงเป็นมือกระมัง มือของเขาสวยได้รูป นิ้วแต่ละนิ้วเห็นข้อชัดเจน อีกทั้งยังงดงาม จนสตรีบางคนต้องอับอาย ไม่กล้ายกขึ้นมาประชัน ฮูหยินต้องการอะไร เขาเองก็ไม่ได้ตอบรับเสียเลยทว่ากลับถามถึงความต้องการแทน หวินซือคลี่ยิ้มหยัน เพราะนางไร้อำนาจในด้านนี้ จำต้องเอ่ยปากขอความร่วมมือจากผู้อื่น หากอีกฝ่ายยอมตกลงก็ดีไป แต่ถ้าไม่ย่อมต้องมองว่านางเป็นสตรีชั่วร้ายเป็นแน่ ชายหนุ่มรับฟังความต้องการของอีกฝ่ายจนจบ พลางดีดนิ้วเรียวลงบนถ้วยชาอย่างใช้ความคิด สิ่งที่คนตรงหน้าต้องการ เขาเพียงขยับมือก็ทำได้แล้ว ทว่านางไม่ได้พูดถึงน้องสาวจากบ้านเดิม กลับพุ่งเป้าไปยังอีกคนแทน นั่นต่างหากที่ทำให้รู้สึกแปลกใจเป็นอย่างยิ่ง แล้วข้าจะได้อะไรเป็นการตอบแทน คำพูดประโยคนี้ไม่ได้เกินความคาดหมายของหวินซือ นางจึงมีสีหน้าดีขึ้นไม่น้อย เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายมิได้ปฏิเสธตนเองในทันที เครื่องประดับชุดเหมันที่ออกแบบโดยคุณชายไห่ถัง จะวางขายในร้านค้าสกุลฉิง10 ชุด คุณชายคิดว่ามันสมน้ำสมเนื้อพอหรือไม่คำพูดของนางเรียกความประหลาดใจจากฉิงเหวินฟู่ทันที คุณชายไห่ถังคือใคร เขาคือเจ้าของงานศิลปะด้านเครื่องประดับที่เป็นถึงตำนานของเมืองหลวงอย่างไรเล่า เมื่อ4 ปีก่อน ในเมืองหลวงได้ปรากฏร้านเครื่องประดับลึกลับขึ้นร้านหนึ่ง ขายเพียงผลงานของช่างฝีมือปริศนาที่ขนานนามตนเองว่าคุณชายไห่ถัง คนที่ดูแลร้านนั้นเป็นชายสูงวัย ผู้คนต่างรู้จักเขาในนามเถ้าแก่หวัง ผลงานเปิดตัวของร้านที่สร้างชื่อชิ้นแรกคือ ชุดสร้อย ต่างหู และปิ่นปักผมหยกที่สลักลวดลายเป็นรูปผีเสื้อ ฉิงเหวินฟู่อยู่ในวงการนี้มาตั้งแต่เด็ก ยามได้เห็นลวดลายสละสลวยที่แกะสลักออกมา ในท่วงท่ากางปีกได้อย่างสมบูรณ์แบบ ด้านข้างแต่งแต้มด้วยอัญมณีหลากสีสัน ทั้งงดงามและอ่อนช้อย จนสะกดสายตาทุกคน ชายหนุ่มก็ยอมรับในฝีมือของอีกฝ่ายแล้ว แน่นอนว่าเครื่องประดับชุดฤดูใบไม้ผลินั้น ถูกส่งเข้าวังหลวง เมื่อฮองเฮาทรงสวมในงานเลี้ยง ถึงกับทำให้ฮ่องเต้เสด็จไปประทับกับพระนาง เป็นเวลาถึง3 คืน จนเป็นตำนานสร้างชื่อในวังหลังเลยทีเดียว หลังสร้างตำนานเรื่องนี้ ผลงานของคุณชายไห่ถังก็ติดปีก ทำให้ร้านไห่ถังกลายเป็นสถานที่ในฝันของสตรีชั้นสูงแห่งเมืองหลวง อีกทั้งชุดเครื่องประดับที่ออกแบบตามฤดูกาลยังถูกสั่งจองเข้าวังตลอด เรียกได้ว่าช่วงนั้นคือยุคทองของคุณชายไห่ถังเลยทีเดียว แต่จู่ๆเมื่อ2 ปีก่อน คุณชายปริศนาผู้นี้ก็หายตัวไปอย่างลึกลับ แม้ว่าร้านไหถังของเขายังเปิดให้บริการทว่ากลับไม่มีผลงานของอีกฝ่ายออกมาวางขายให้เห็นอีกเลย เดิมทีฉิงเหวินฟู่กับเถ้าแก่ฉิงเคยคิดสืบหาตัวตนของคุณชายไห่ถังอยู่ระยะหนึ่ง แต่ก็คว้าน้ำเหลวมาโดยตลอด ราวกับว่าคนผู้นั้นไม่ได้มีตัวตนมาตั้งแต่แรกแล้ว ใบหน้าคมพลันเคร่งขรึมลง ยามใช้ความคิด อันที่จริง แค่นางกล่าวออกมาเขาก็แทบรับปากแล้ว แต่มาดที่แสดงออกทำให้ต้องแสร้งทำเป็นเฉยชา ตกลง ข้ารับข้อเสนอของฮูหยิน กล่าวจบ เจ้าตัวก็ลุกขึ้นเดินจากไป อย่างไม่คิดรั้งรอ อินซือมองด้านหลังร่างสูงที่จากไปจนลับสายตา พลางครุ่นคิดในใจเงียบๆ ส่วนเรื่องที่ฉิงเหวินฟู่กล่าวถึงหลันชิง มีหรือที่นางจะไม่รู้ สามีไม่ได้ชื่นชอบอินหาน ข้อนี้อินซือย่อมรู้ดีกว่าผู้ใด หากเขามีความคิดจะรับอีกฝ่ายเข้าเรือน คงจัดการไปนานแล้ว ไม่มีทางมาทำเรื่องแบบนี้ ให้ผู้คนขบขันเป็นแน่ อีกทั้งน้องสาวที่รักของนางนั้นก็ด้อยฝีมือยิ่ง เรื่องวางยาเมาไม้พาพี่เขยขึ้นเตียงโดยลำพัง อินหานหรือจะทำได้ เกรงว่าจะเป็นเรื่องที่เกินความสามารถอีกฝ่ายไปแล้ว เช่นนั้นแล้วเหตุใดเขาจึงไปยังเรือนรับรองทิศใต้ นั่นย่อมต้องเป็นเพราะซูลี่หลินเป็นแน่ หากมิใช่ไว้ใจคนเยี่ยงนาง มีหรือจะวางยาหลันชิงสำเร็จ ทั้งยังมีซูเจียนที่บุกเรือนพักของนางได้อย่างพอเหมาะพอเจาะนั่นอีก คุณหนูซูผู้นั้นจงใจเบนเป้าหมายมายังนางทุกด้าน ที่สำคัญยังคิดไว้เสร็จสรรพแล้วด้วยว่าต่อให้พลาดหลันชิงก็ไม่มีทางเอาผิดตัวเองอย่างแน่นอน ซูลี่หลิน เจ้าคิดจะวางตัวอยู่นอกวง ทั้งที่ทำร้ายข้าอย่างนั้นหรือ เรียวปากบางพลันขี้ยิ้มอีกครา แววตาลึกล้ำเปล่งประกายเย็นเยือก ใครเล่าจะยอมให้เป็นอย่างที่นางหวังกัน ฝันไปเถอะ ฉิงเหวินฟู่ที่จากมา ก็มีสีหน้าครุ่นคิดไม่ต่างกัน หากสิ่งที่เขาคิดนั้นเป็นความจริง ก็นับว่าหลันชิงคือวานรได้แก้วโดยแท้ อี้จิง อี้จิงที่เดินตามหลังมาเงียบๆ พลันต้องสะดุ้งโหยง ขอรับ คุณชาย เขาขานรับผู้เป็นนายด้วยน้ำเสียงตกใจทว่าอีกฝ่ายกลับมิได้สนใจ และยังเอ่ยคำสั่งต่อ สั่งคนของเราทางเมืองหลวง ให้สืบข่าวเรื่องคุณชายไห่ถังกับอินซือก่อนจะเข้าสกุลหลันอย่างละเอียด อันที่จริง แม้แต่ตัวฉิงเหวินฟู่เองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เหตุใดจึงต้องทำอะไรให้วุ่นวายแบบนี้อินซือกับคุณชายไห่ถังจะเกี่ยวข้องกันอย่างไร เกี่ยวอันใดกับเขากัน แม้ในใจจะคิดเช่นนั้น แต่ร่างสูงก็ไม่ได้เอ่ยปากห้ามปราม ยามเห็นคนสนิทล่าถอยไปทำตามคำสั่งอย่างรวดเร็ว ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ